เออทราย เธอแน่ใจนะว่าแอปหาคู่มันไว้ใจได้
แน่ใจสิ แต่ก็ไม่ถึงกับไว้ใจ100%หรอกนะ ฉันถึงต้องชวนเธอมาเป็นเพื่อนไง
ชวนฉันมาเป็นเพื่อนอ่ะดีแล้วเผื่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะได้ช่วยเหลือกันทัน
แต่ฉันก็แอบส่องในเฟซอยู่นานนะ ก็น่าจะตรงปกอยู่แหละ หน้าตาดี มีรถขับ แถมหน้าที่การงานก็ใช้ได้ เป็นถึงวิศวะเลยนะ
ขอให้เพื่อนฉันเจอคนที่ถูกใจแล้วก็เจอคนที่ดีนะ
แน่นอน ระดับสายสยะสวยเลือกได้ ใกล้จะมาแล้วล่ะ ไปรอตรงนู้นกัน
โอเค ทราย ใช่คนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนนั้นคือ
เราหน้าเขาเหมือนในรูปไหมล่ะ
ก็เหมือนอยู่นะ
สวัสดีครับ ผมดีมนะครับ อันนี้คุณใช่ คุณทรายไหมครับ
ใช่ ฉันสาย
ดีใจที่เราได้เจอกันจริงๆสักทีนะครับ ปกติเจอกันแต่ในแอปอะคุณทรายน่ารักกว่าในรูปอีกนะครับ
นี่คุณขับคันนี้มาเหรอ
ใช่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการนะครับ ดอกไม้สวยๆให้กับคุณทรายครับ
ทรายรับดอกไม้เขาหน่อยสิ รับเธอ
แกเอาดอกไม้เหี่ยวๆของแกคืนไปเถอะ ไอ้คนหลอกลวง
ผมหลอกลวงอะไร
ไม่มีอะไรตรงปกสักอย่าง ที่ฉันเห็นในเฟซแกแกเฟซทั้งหมดใช่ไหม
ทรายใจเย็นๆก่อนพูดกันดีๆก็ได้ ถ้าไม่ถูกใจเราเราก็กลับแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเหรอ แกหลอกให้ฉันเสียเวลามาเจอ แต่สภาพที่เห็นเนี่ย มันเด็กแว้นชัดๆ เดี๋ยวนะ ที่แกขับวินเหรอ อุตส่าห์มีปัญญาเติมน้ำมัน ขับรถมาหาฉัน
คุณรู้ได้ไงผมขับวิน
ก็แหกตาดูสิ ว่าที่แขวนอยู่เนี่ย มันคืออะไร
พอแล้วทรายเขาจะทำอาชีพอะไรก็ช่างเขาเถอะถ้าไม่คบเป็นแฟนก็คุยกันแบบเพื่อนก็ได้
นี่โม สรุปเธอมากับใครกันแน่ เป็นเพื่อนมันหรือเป็นเพื่อนฉัน ไอ้กระจอก เป็นหมาวัด อยากจะเด็ดดอกฟ้า ฉันแพ้แกสอดดอกไม้
ฉันขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ คุณยังโอเคอยู่ใช่ไหม เพื่อนฉันเขาพูดไปแบบนั้นแหละ เขาไม่ได้คิดอะไรหรอก เดี๋ยวถ้าเขาหายโกรธทุกอย่างก็จะดีขึ้น
มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลย
งั้นผมขอดอกไม้คืนได้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ที่มาเจอกันในวันนี้ ทำให้ผมรู้จักโลกมากขึ้น ว่าคนแบบนี้มีอยู่จริง
นี่รถแกเหรอ
ผมอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแต่ผมก็ตรงปกทุกอย่างนะครับ มีรถขับ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ในเฟซที่คุณเห็นน่ะ ก็คือเรื่องจริงทั้งหมดนั่นแหละ ผมไม่ได้หลอกอะไรคุณสักหน่อย
เออ น้อง ครบ1 ชั่วโมงแล้วพี่รถไปได้ยัง
พี่ครับ
ครับ
คือผมขอเช่ารถพี่สักชั่วโมงได้ไหมครับ
เช่ารถเหรอครับ
อ๋อใช่ครับเอาไปจอดข้างๆรถตรงนี้ยังไงครับ
อ๋อได้สิเฮ้ยแต่น้องพี่ให้แค่ชั่วโมงเดียวนะเดี๋ยวพี่ต้องไปรับลูกค้าต่อ
อ๋อ ได้ครับ อันนี้ค่าเช่าครับพี่
300เลยเหรอ เออ
เสื้อฝากไว้ด้วย ขอบคุณนะครับพี่
เดี๋ยวพี่รอแถวนี้นะ
ได้ครับ อ๋อได้ครับ กุญแจอยู่ที่รถแล้วนะครับขับไปได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าผมขอเช่ารถพี่อีกนะครับ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่
ครับ
คุณดีมคะทรายว่าเราไปนั่งทานข้าวกันก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมมาทางไหนก็จะกลับไปทางนั้นแหละครับ คุณโมครับ จะรังเกียจไหมครับถ้าผมจะขออนุญาตทักคุณโมไปทางเฟซ
เออ คุณรู้จักเฟซโมด้วยเหรอคะ
อ๋อ รู้จักสิครับ พอดีผมเห็นคุณทรายเขาแท็กคุณบ่อยๆ คุณโมครับ จะรังเกียจไหมถ้าผมจะขอชวนคุณไปทานข้าวสักมื้อ
โม แกมากับฉันนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ทานข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่ง เราจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
ทราย เออฉันขอโทษนะ โอกาสมาแล้วอ่ะ ฉันคงต้องคว้าเอาไว้
เชิญครับคุณโม ปกติคุณโมไปวัดบ่อยไหมครับ
ก็ไปบ้างค่ะ ถ้ามีโอกาส
อีโม
ขอตัวนะครับ เสียดายที่เราได้รู้จักกันแค่นี้
แตงโมเพื่อนทรยศ อุตส่าห์คิดว่าจะได้เจอเนื้อคู่อะทั้งหล่อทั้งรวยพลาดจนได้ ไม่น่าใจร้อนเลยเรา
อ้าวนี่เป็นแฟนกันเหรอ โถ น่าเสียดาย มีแฟนซะละ อดกินเลย อะไร ทำไม
แล้วไง
โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นๆปัดใจเย็นเย็นๆเชิญครับ
ใจเย็นๆ
ดิม ไม่กินข้าวเหรอ เดี๋ยวก็เข้างานไม่ทันหรอก
ไม่ต้องห่วงนะ ยิมกินไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด
อืม แล้วคุยอะไรกับใครอะ
อ๋อ ไม่มีอะไร เพื่อนอะคุยกันเล่นๆเฉย
แน่ใจนะ
ๆแน่ใจสิปัด ครับงั้นเดี๋ยวดิมเอาข้าวไปกินที่โต๊ะดีกว่า เข้างานสายเดี๋ยวหัวหน้าว่า
อืม
นี่ปัด ฉันว่าแบบเนี้ยนะแฟนแกมีกิ๊กชัวร์
แอนพูดอะไรอะดีมก็ไม่ทำแบบนั้นหรอก
โถยายปัดเอ้ยแกนี่มันอ่อนต่อโลกจริงๆเลยปัด ฉันน่ะผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแกต้องเชื่อฉันเว้ย
จริงเหรอ แล้วแอนมีแฟนมาแล้วกี่คนอะ
<laughs>
หัวเราะอะไรอะฉันถาม
ฉันไม่ได้หัวเราะ
โอ้โห
ไงล่ะ ฉันถึงบอกไงว่าฉันน่ะมีประสบการณ์สูง ทำตัวไม่น่าไว้ใจแบบเนี้ยนะ มีกิ๊กชัวร์
เออ จะว่าไปก็จริง ช่วงเนี้ย ดีมก็ห่วงโทรศัพท์พิเศษเลยอะฉันแตะไม่ได้เลย ไหนจะเรื่องเงินอีก ดีมใช้เงินเยอะมาก
น่ะ เห็นไหม
ทุกวันเนี้ยไม่เหลือเงินเก็บเลย ไม่รู้ไปซื้ออะไรหมดอะ
เริ่มมีเขาแล้ว แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหม
มี ก็ดีมเขาเย็นชา ดูไม่หวานกับฉันเหมือนแต่ก่อนเลยอะ
เปทุกข้อ ฟันธงมีกิ๊กชัวร์
นี่แอน ใจคอเธอไม่คิดจะให้กำลังใจฉันเลยไง
เออ เออ ฉันขอโทษ
โรมันก็แค่แม่บ้านนะเนาะ ดีมเขาเป็นถึงผู้ช่วยผู้จัดการอะ โอกาสชีวิตเขาดีกว่าฉันเยอะ ฉันคงไม่เหมาะกับเขาหรอก
โอ๊ย ไม่มีอะไรหรอกมั้งป่าคงคิดมากไปเองอะช่วงนี้ดีมเขาอาจจะงานเยอะก็ได้ มามากินข้าว
ดีมเอาโทรศัพท์มานะ
อะไรมันเป็นของส่วนตัว
เอามานี่ ทำไมต้องห่วงด้วยอะ เอามานี่
อะไร
เอามา
ขอโทษนะคะ ผู้ช่วยคะเพื่อนหนูเข้ามาสมัครงานนะคะ
ไหนอะอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
เออแล้ว สมัครตำแหน่งอะไรอะ
ตำแหน่ง แฟนผู้ช่วยผู้จัดการ ว่างไหมคะ
เอ่อ
นี่ฟิล์ม แกนี่ แหม ฉันก็แค่พูดเล่นมาล่ะ แอนก็รู้ว่าฟิล์มขี้เล่น อ๋อ มาสมัครเป็นแม่บ้านนะคะ
อ๋อ ครับ
ยังพอมีที่ว่างให้ไหมคะ
อ๋อมีสิ แม่บ้านยังขาดอีกหลายคนเลย
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงแฟนผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ นี่ยายฟิล์ม แฟนผู้ช่วยผู้จัดการเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ เขาจะกินหัวแกอยู่แล้วเนี่ย อ้าว นี่เป็นแฟนกันเหรอ โถ น่าเสียดาย มีแฟนซะละ อดกินเลย โอ้ยยายฟิล์ม แกนี่
อะไร เธอจะกินอะไร
ก็ไม่รู้สินะ บางทีผู้ช่วยเขาอาจจะเบื่อนมสด แล้วอยากกินลาเต้ บ้างก็ได้ ใครจะไปรู้
นี่ เธอยังไม่ได้งานที่นี่เลยนะ ทำตัว
อะไร ทำไม
แล้วไง
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆปัดใจเย็นๆปัดก็รู้ว่าดีมแยกออกว่าไหนเรื่องงานไหนเรื่องส่วนตัว ปัดจะเป็นแบบนี้นะ นี่คุณฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามผมไปเขียนใบสมัครที่ห้องเลยครับ สะดวกสัมภาษณ์เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ สะดวกค่ะ สะดวกทุกที่ทุกเวลา
อุ้ยฟิล์มเบาได้เบานะ
เออ ฉันรู้
เชิญครับ
อืมใจเย็นๆ
นี่เพื่อนแกเหรอ ทำไมขนาดเนี้ย
เออมันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่หยอกเล่นน่ะ
อืม เผ็ดอะ ทำไมข้าวร้านนี้เผ็ดจัง กะเพราร้านนี้เผ็ดจังเลย ร้อนร้อนร้อน
ดีมมองอะไร
ก็เป็นห่วงฟิล์มเขาว่าเห็นกินข้าวเผ็ดเดี๋ยวทำงานไม่ได้กลัวไม่มีแรงทำงาน
ก็ช่างเขาสิ ถ้าทำงานไม่ได้อะก็ไล่ออกไปเลย
จะไปไล่ออกได้ไงอะคนก็ขาดอยู่ ลำพังเธอสองคนเนี่ยก็ทำแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ปัดถ้าไล่ออกอ่ะเราสองคนก็ทำงานกันตาเหลือกเลยดิ
กินข้าวนะ อุ๊ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ปัดกินข้าวเยอะๆนะ จะได้มีแรงทำงาน
อืมจ้ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเธอช่วยกวาดตรงนี้ให้มันสะอาดด้วยกันนะ
ค่ะ โอ๊ย
เป็นไรครับ
เหมือนเสี้ยนตำเลยค่ะ
ตรงไหนครับเนี่ย
ก็ไม่รู้กันค่ะ
ตรงนี้หรือเปล่าครับ
โอ๊ยเออ เออ คุณผู้ช่วยคะ
ครับ
ที่พูดไปเมื่อวันก่อน ฉันพูดจริงนะคะ คือ หน้าคุณเหมือนแฟนเก่าที่ฉันรักมากเลยค่ะ
แอน
ว่าไงปัด
เห็นดีไหม
อ๋อเห็นสั่งงานฟิล์มอยู่หลังออฟฟิศอะแต่นานแล้วนะ
ต้องใช่แน่
อ๋อ ปัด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 
เออ แต่ผมมีแฟนแล้วนะครับ
มีแฟนแล้วไงอะคะ มีแล้ว มีอีกไม่ได้เหรอคะ ไม่มีกฎข้อไหนระบุไว้ว่าห้ามมีแฟนสองคนนี่คะ
เออแต่ว่า
ฉันขอเริ่มต้นด้วยการ
เออ ไม่ครับ คือผมรักปัดคนเดียวครับ แล้วก็ไม่มีวันที่จะนอกใจปัดด้วย
ฉันบอกแล้วปัดดีมเขามั่นคงกับปัดจริง
ๆขอบใจนะดีม
นี่มันอะไรกันนะปัด
ๆปัด ถึงกับกินข้าวไม่ลงเลยเหรอ ปัดปัดอยากรู้ไหมว่าดีมอ่ะเขาจะจริงใจกับปัดแค่ไหน เอางี้มะ เดี๋ยวเพื่อนฉันอ่ะจะมาสมัครงานที่นี่ปัดสนใจอยากลองวัดใจดีมดูปะล่ะ
วัดใจเหรอ อืม แล้วเพื่อนแอนอะจะสเปคดีมปะ
หืมไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนฉันน่ะสเปคชายไทยทุกคนเลยถามใจปัดอะก่อนเถอะกล้าหรือเปล่า
ปัด ดีมบอกแล้วว่าดีมจริงใจ ดีมอาจจะงานเยอะไปจนลืมใส่ใจเหมือนเมื่อก่อนนะ ดีมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่ดีมไม่นอกใจปัดอะปัดก็ดีใจแล้ว
เห็นไหมน่ะฉันบอกแล้วว่าดีมเป็นคนดี
ปัด เดี๋ยวดีมต้องไปประชุมด่วนที่ต่างจังหวัดสัก4-5 วันนะ ยังไงปัดดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้ะ เดินทางดีๆนะดีม งั้นเดี๋ยวปัดไปทำงานตรงนู้นก่อนนะ
ฮัลโหลฟิล์ม ทางสะดวกละ คิดถึงนะ แล้วเจอกัน